เมื่อเราเกิดปัญหาภาวะทางการเงิน เราจะรับมือยังไงดีคะอาจารย์
แน่นอนครับปัญหาภาวะทางการเงินเนาะมันก็เกิดขึ้นในหลายอย่างหลาย ๆ ด้าน บางคนก็อาจจะมีปัญหาเรื่องหนี้สะสมเยอะ ๆ หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องไม่มีเงินออมเลย หรือบางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องของการใช้เงินเกินตัว สิ่งสำคัญครับมันคือเรื่องของการวางแผนครับหรือ financial well-being การวางแผนการเงินของเราสำคัญมากๆฮะเกิดจากอะไรได้บ้างครับ เราอาจจะแยกเงินเหล่านี้ออกมาเป็น 5 ส่วนหลัก ๆ นะครับ ส่วนแรกคือเงินเดือนหรือรายได้เรานั่นเองมาจากไหนบ้าง 2ครับพอเราได้เงินเดือนมาครับเงินออมเรามีเงินออมหรือเปล่า 3ครับเรื่องของภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ เรามีอะไรบ้างนะให้ list ออกมาครับเช่นอะไรครับค่าบัตรเครดิตค่าสินเชื่อส่วนบุคคลค่าบ้านค่าอะไรต่างๆ ที่เป็นภาระค่าใช้จ่ายของเรานะครับ4ครับเรื่องของเงินที่เราจำเป็นต้องใช้ทุกเดือน เช่น ค่าเดินทางที่เราจำเป็นต้องใช้ทุกเดือน หรือค่าศึกษาเล่าเรียนของบุตร หรือค่าอะไรต่างๆ ที่เป็น fixed cost ของแต่ละเดือนที่เราต้องจ่ายนะครับนี่คือค่าภาระที่จำเป็นหรือค่าเงินที่จำเป็นต้องจ่ายและ 5ครับเรื่องของเงินฉุกเฉินครับที่เราจะอาจจะต้องเก็บในภาวะเกิดเหตุฉุกเฉินเกิดขึ้น หรือในภาวะที่เกิดวิกฤตเกิดขึ้นกับเรา เงินฉุกเฉินนี่เองครับจะสามารถเข้ามาช่วยเราได้ในภาวะที่เกิดวิกฤตครับเพราะฉะนั้นครับถ้าคุณวางแผนการเงินครับหรือ financial well-being 5 ด้านนี้ครับมันจะทำให้เราเองมองเห็นเส้นทางในการเก็บเงิน หรือมองเห็นเส้นทางในการใช้เงินหรือสุขภาวะทางการเงินของเราดีขึ้นครับ